และ 9 และ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 เป่าบีบจมูกเชยคาง 1 2 ต่อเลย 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 5 และ 6 และ 7 และ 8 และ 9 และ 10 1 12 13 14 15 16 17 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ขวา
ลอกแผ่นปิดหน้าอกออกจากซองบรรจุ และแปะแผ่นปิดหน้าอกลงบนหน้าอกของผู้ป่วย ตามที่แสดงในรูปภาพ ทำแบบเดิมสำหรับแผ่นปิดหน้าอกที่เหลือ
ดูรูปเลยทำตามลูก
อย่าสัมผัสผู้ป่วย
อย่าสัมผัส ตอนแปะคนปั๊มปั๊มอยู่ไหม
การวิเคราะห์
ปั๊มอยู่ลูก จนกว่าเขาจะบอกว่าห้ามสัมผัส
ผลของการวิเคราะห์
เออ
แนะนำให้ทำการช็อกถอยห่างจากผู้ป่วย
ถอย ถอยทุกคนถอยห้ามใครแตะนะคะ
กดปุ่มช็อกที่มีไฟขึ้น
ไฟแดงขึ้นกดอะไร กดช็อกกดช็อกปึ้ง
การช็อคไฟฟ้าเสร็จ
ช็อกเสร็จทำไง
ปั๊มต่อ
ปั๊มต่อเลย
ขณะนี้ปลอดภัยในการสัมผัสคนไข้
บางทีเขาพูดช้า
เริ่มการปฏิบัติ
ไม่ทำอะไรคะจะเอารถพยาบาลหรือจะโทรหาคะโทรหาเบอร์อะไร
1669
พร้อมกับถ้าสมมุติว่าเราอยู่เครื่อง AED ที่ใกล้ที่สุดใช่ไหมคะหลังจากขอความช่วยเหลือต้นมือลูกดูนี่ค่ะตรงเนี้ยกดขวาเพื่อเลยอย่างนั้นถูกต้องเห็นไหมดูบนหน้าตอนนี้ถูกดูเรียบร้อยแล้วกดหน้าผากเชยคางขึ้น
เริ่ม 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 5 และ 6 และ 7 และ 8 และ 9 และ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 6 27 28 29 30 เป่าค่ะบีบจมูกเชยคางเป่าค่ะเชยคางลูก เป่าหนึ่งไม่ต้องเป่าจริงนะ เอาแค่เป่าทำแค่เป่าเป่าหนึ่งหายใจ เป่าสองขึ้นมาปั๊มต่อค่ะ เอาเลย30นับพร้อมกันเราไม่รู้ว่าเขาหายใจไหมพร้อมยังเอา smart smart หน่อยกดหน้าผากเชยคางตามองหน้าอก นับค่ะ 1และ
2และ 3และ 4และ 5และ 6และ 7และ 8และ 9และ
No battery. Please charge.
ไม่หายใจทำไง
4 15 16 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30บีบจมูกเชยคาง เป่าหนึ่งบีบจมูกลูก เป่าสองเตรียมปั๊มต่อ ต่อแขนเหยียดตึงนะลูก หนูคะหัวนมไปตรงขึ้นข้างบนหน่อยค่ะตรงกลางเอาจุดตัดตรงหัว
1และ 2และ 3และ 4และ 5และ 6และ 7และ 8และ 9และ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 6 27 28 29 30
ไม่รู้จักโผจะคานอ่ะฮะ
9 30.